สำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง G'nite สมุนไพรที่ช่วยให้หลับสนิทตลอดคืนสดชื่นตอนตื่น ด้วยส่วนผสมจากคาโมไมล์และเห็ดหลินจือ ราคาซองละ 20 บาท 1 ซองบรรจุ 2 แคปซูล มีขายที่ 7-Eleven โลตัส บิ๊กซี แฟมิลี่มาร์ท วัตสัน และร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ คุณผู้ฟังช่องเล่าเรื่องผีทุกท่าน ผมชื่อท็อปนะครับ และเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อราวๆปีพ.ศ. 2553 หรือเมื่อ 11 ปีที่แล้ว สมัยนั้นผมอายุได้ 14 ปี ซึ่งผมได้ประสบพบเจอกับเรื่องที่น่าขนลุกเข้า ต้องขอเท้าความก่อนนะครับ ว่าผมเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิด แต่ถ้ามีใครถาม ผมก็มักจะตอบแบบกวนๆไป ว่าเป็นคนทุกที่นั่นแหละครับ อำเภอที่ผมอาศัยอยู่นั้นอยู่เหนือสุดของจังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านของผมอยู่บนดอย ในลักษณะที่ลาดเอียงลงมาสู่ถนนเส้นหลักที่ข้างล่างดอย และมีเขื่อนน้ำเป็นแอ่งใหญ่ ระหว่างกลางภูเขาสองลูกอยู่เหนือสุดของหมู่บ้าน น้ำจากเขื่อนนั้นมีมากพอที่จะให้พวกเรามาใช้ดื่มใช้อาบโดยไม่ต้องไปหาซื้อน้ำที่ไหน หรือรอรัฐบาลมาขุดเจาะบ่อบาดาลให้ ผมเกิดและเติบโตมาที่นั่น และเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ครับ คือในเช้าวันอาทิตย์วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเสียงตามสายมา ว่าให้ลูกบ้านไปช่วยกันพัฒนาเขื่อนในช่วงสายของวันนี้ ก็คือการไปช่วยกันตัดกิ่งไม้ที่ขึ้นจนรกทึบ ถางหญ้าทำความสะอาดและทำฝายชะลอน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำเตรียมไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งที่จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เมื่อผู้ใหญ่บ้านประกาศเสร็จ เช้าวันนั้น พ่อก็บอกให้ผม ตามพ่อไปทำฝายชะลอน้ำที่เขื่อนด้วย ผมเองก็ไม่ได้ดื้อแต่อย่างใด และคิดว่าถ้าอยู่บ้านมันก็น่าเบื่อ เลยขอตามพ่อไปเที่ยวที่เขื่อนด้วยดีกว่า แล้วพ่อก็ห่อกับข้าวใส่ย่ามเพื่อจะไปกินตอนกลางวัน เหน็บมีดพร้าไว้ที่เอวอย่างดี ส่วนผมก็แบกจอบเดินตามหลังพ่อ มุ่งขึ้นไปที่เขื่อนเหนือหมู่บ้าน ระหว่างทางก็เจอกับผู้ใหญ่บ้านครับ แกชื่อผู้ใหญ่คำที่กำลังเดินดุ่มๆอยู่ข้างหน้า ถึงแม้แกจะแก่แล้วแต่ก็ดูขึงขังทะมัดทะแมง แต่ตอนที่พ่อกำลังจะทักแก ก็มีเสียงของลุงหนุ่มตะโกนไล่หลังมา เมื่อผมกับพ่อหันไปดู ก็พบว่าแกกำลังแบกจอบเดินเป๋ไปมาเข้ามาหา ในสภาพของคนเมา เสียงขวดเหล้าในย่ามของแกกระทบกันดังแก๊งแก๊ง ผมเหลือบมอง ก็เห็นเป็น35ดีกรี2ขวด คาดว่าคงจะเอาไปกินกันบนเขื่อนนั่นแหละครับ เราทั้ง4คนจึงร่วมเดินทางไปด้วยกัน พร้อมๆกับชาวบ้านที่เดินกันไปเป็นแถว ขึ้นไปที่ลานกว้างบริเวณเขื่อน เมื่อทุกคนเดินมาถึงกันแล้ว สิ่งแรกที่ทำ ก็คือผู้ใหญ่คำกล่าวนำชาวบ้าน และไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงเจ้าป่าเจ้าเขา ที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ตามประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา ผมเองก็ยกมือไหว้ตาม และหันมองไปรอบๆตัว ด้วยบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นและร่มรื่น รอบตัวเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นานาชนิด ทั้งกอไผ่ทั้งกล้วยป่าที่ขึ้นกันอยู่เป็นดง มีหนองน้ำขนาดย่อมที่ไหลเป็นทางลงไปสมทบกับน้ำในเขื่อน จากนั้นผู้ใหญ่คำ จึงพูดถึงแผนพัฒนาเขื่อนแห่งนี้ ว่าให้พวกชายฉกรรจ์ทั้งหลายที่มีเรี่ยวมีแรง ไปช่วยกันทำฝายชะลอน้ำบนดอย พวกผู้หญิงก็ไปช่วยกันถางหญ้าที่ขึ้นรกตามทางเดิน ส่วนเด็กๆที่ตามพ่อแม่มา ก็ให้ไปเก็บขยะ จำพวกถุงพลาสติก ที่ตกเรี่ยราดตามทางเดินและลำห้วย จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน ผมก็เดินถือถุงดำเก็บขยะไปตามทางกับไอ้โอม2คน เพราะมีแค่ผมกับมันเท่านั้นที่ตามพ่อแม่มา ไอ้โอมเป็นเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันกับผมนี่แหละครับ ไอ้นี่มีความสามารถพิเศษ คือเล่าเรื่องเก่งมาก จริงบ้างโม้บ้างมันก็เล่าได้อย่างสนุกสนาน และในขณะที่เก็บขยะไป มันก็พูดขึ้นมา ไอ้ท็อป มึงเชื่อเรื่องผีป่าผีเขาไหมวะ กูไม่รู้ กูรู้แค่ว่ามึงไม่น่าจะพูดเรื่องนี้ตอนนี้นะเว้ย แล้วมันก็ยังพูดต่อไปอีกครับ พ่อแม่กูเคยเล่าให้ฟังนะ ว่าที่เขื่อนเรานี้ ผีป่าเฮี้ยนมาก บางคนก็เล่าว่าคนตัดฟืนเห็นผู้หญิงลอยอยู่ในน้ำ แต่พอจะวิ่งเข้าไปช่วย เธอก็หายไป บางคนที่เข้าป่ามาหาหน่อไม้ แล้วก็เห็นเงาดำๆเหมือนคนวิ่งหายเข้าไปตามป่า พอแล้วพอแล้ว มึงไม่ต้องพูดแล้วไอ้โอม ผมรีบพูดเบรกมันไว้ ก่อนที่ผมจะกลัวไปมากกว่านี้ มึงกลัวละสิ ไอ้โอมถามผมแต่ผมไม่พูดอะไรต่อแล้วเดินเก็บขยะไปเรื่อยๆจนเราไปถึงบริเวณแผ่นป้ายที่เขียนว่าปลูกป่าไม้ประจำปี ซึ่งเป็นป้ายของปีที่แล้ว แถวนี้มีเศษแก้วน้ำพลาสติกเต็มไปหมด ข้างหลังแผ่นป้ายเป็นดงกล้วยป่า ตอนนั้นบรรยากาศก็เริ่มมืดลง เพราะจู่ๆเมฆฝนดำทะมึนก็ลอยมาจากไหนไม่รู้ ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าบริเวณนั้น จนบรรยากาศเริ่มวังเวงขึ้นมา ขณะที่กำลังเก็บขยะอยู่นั้น ผมไม่แน่ใจว่าตาฝาดไปหรือเปล่า เพราะหางตาของผม มันเหลือบไปเห็นเงาดำๆลักษณะคล้ายคน ยืนแอบฟังเราคุยกันอยู่หลังต้นกล้วยเกือบ10 คนเห็นจะได้ แขนขาผมสั่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น และรีบสะกิดสีข้างไอ้โอมให้มองไปทางดงกล้วย พอมันมองไปเท่านั้นแหละครับ มันก็ตกใจร้องเฮ้ยขึ้นมา แล้วเงาพวกนั้นก็หายไป เห็นแต่ใบกล้วยที่โดนลมพัดไหวไปมา ผมถามมันว่าใช่ผีป่าหรือเปล่า มันตอบเพียงสั้นๆว่าน่าจะใช่ จากนั้นเราก็โกยแนบไปหาพ่อของผม ที่ทำฝายอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น เมื่อไปถึงบริเวณที่พ่อกำลังทำฝาย พวกเขาก็ทำเสร็จกันพอดี ซึ่งเป็นฝายที่ไม่ใหญ่มาก ทำด้วยไม้ไผ่ปักเรียงขนานกัน แล้ววางกระสอบทรายทับลงไปเป็นชั้นๆเหมือนขั้นบันได ขวางน้ำในลำห้วยเอาไว้ น้ำในห้วยนั้นใสมาก เห็นแล้วก็รู้สึกอยากจะลงไปเล่นน้ำจริงๆ แต่พ่อของผมก็บอกว่าให้ไปพักเที่ยงก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่นก็ได้ ผมจึงนัดกับไอโอม ว่าถ้ากินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเล่นน้ำกัน จากนั้น พวกเราก็ออกมารวมตัวกันกับชาวบ้านที่ลานกว้างเพื่อนั่งกินข้าวเที่ยง แต่มีชาวบ้านบางส่วนที่เห็นว่างานเสร็จหมดแล้ว พวกเขาก็ทยอยกันกลับเลยเพราะกลัวว่าฝนจะตก ไอ้โอมก็เดินกลับกับแม่ไป เหลือแต่เพียงผู้ใหญ่บ้านลุงหนุ่มพ่อและผม กับพวกผู้ใหญ่อีก 2-3 คน นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ใต้ผ้าเต็นท์ที่กางไว้กันฝน หลังจากกินข้าวเสร็จ ลุงหนุ่มก็ล้วงขวดเหล้าในย่ามออกมาตั้งกลางวง พวกผู้ใหญ่และพ่อของผม ต่างยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และเปิดฝารินให้กันดื่มอย่างออกรสออกชาติ ผมก็เลยเดินไปเล่นน้ำที่ฝายคนเดียว เพราะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เมื่อไปถึงก็ไม่รอช้า ผมถอดเสื้อยืดออก เหลือแต่กางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วกระโดดลงน้ำทันที น้ำเย็นสบายจนผมคิดถึงไอ้โอม ว่าเสียดายที่มันไม่ได้มาเล่นด้วยกัน ระหว่างที่ผมดำผุดดำว่ายอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเอาก้อนหินปาลงน้ำมาครับ ครั้งเดียวไม่ว่าแต่นี่มันหลายครั้งมาก ตอนแรกผมคิดว่าไอโอมแกล้ง แต่มันก็กลับบ้านไปแล้ว แล้วใครกันที่เป็นคนทำผมหันมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เจอใคร ได้ยินแต่เสียงหัวเราะจากวงเล่าดังแว่วมา ผมแหงนมองขึ้นไปบนต้นไม้ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นลูกอะไรสักอย่างตกลงมาก็ได้ แต่ปรากฏว่าบนต้นไม้ กลับไม่มีผลไม้อะไรทั้งนั้น ผมชักใจคอไม่ดีและคิดว่าควรจะขึ้นฝั่งดีกว่า จากนั้นผมก็เดินขึ้นฝั่งไป จังหวะนั้นเอง ผมก็เห็นเงาดำๆที่ไม่มีใบหน้า ปรากฏอยู่ตามต้นไม้ในป่า เหมือนมันกำลังจ้องมองผมอยู่ จนผมขนลุกเกลียวไปทั้งตัว ผมร้องตะโกนลั่นว่าผีหลอก แล้วรีบคว้าเสื้อแล้ววิ่งหน้าตั้งไปหาพ่อทันที เมื่อผมมาถึงก็นั่งหายใจหอบอยู่คนเดียว พ่อจึงถามผม วิ่งหนีอะไรมาเหรอลูก หน้าตาตื่นมาเชียว โดนผีหลอกครับพ่อ แล้วพ่อก็หัวเราะออกมา กลางวันแบบนี้ ผีมันไม่ออกมาหรอกลูก ผีมันกลัวแดด ลูกต้องตาฝาดไปเองแน่ๆ <laughs> ถึงพ่อจะพูดอย่างนั้น แต่ผมก็ยังยืนยันว่าผมเห็นจริงๆและที่พ่อพูดแบบนี้ ก็คงเพราะกำลังเมาไม่ได้สตินั่นแหละครับ จากนั้นผมก็นั่งอย่างสงบอยู่ข้างๆพ่อ ไม่กล้าไปเดินเล่นที่ไหนอีก พวกผู้ใหญ่เองก็นั่งกงเหล้ากันอย่างเมามัน และเสียงดังโวยวาย ชนิดที่ว่าไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนเลย จนไม่นาน อยู่ๆท้องฟ้าที่มืดฝนมานาน ก็เทฝนห่าใหญ่ลงมาใส่พวกเรา พร้อมๆกับสายลมที่กระโชกแรง ทำให้ผ้าเต็นท์ปลิวหวือไปมาจนวงเหล้าแตก ทุกคนถอยหนีน้ำฝนที่กระเซ็นเข้ามา และเกาะกลุ่มกันอยู่กลางผ้าเต็นท์ อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงโหยหวนของอะไรสักอย่าง ลอยมาตามลมอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็หายไป จนผมขนลุกซู่ขึ้นมา ผมจึงถามพ่อว่าพ่อได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ไหม แต่พ่อกลับตอบว่าไม่ได้ยิน แถมยังบอกว่าผมอาจจะหูฝาดไปก็ได้ ผมคิดว่าพ่อคงจะพูดถูก เลยเลิกสนใจไป และยิ่งอยู่นานไป ฝนก็มีแต่จะตกแรงขึ้น แต่แล้วด้วยความเมาไม้ไม่ได้สติ หรือเพราะความเดือดดาลก็ไม่ทราบได้ ลุงหนุ่มจึงลุกขึ้นและสบถด่าออกไป พวกผีป่าผีเขาพวกนี้ ไม่รู้สำนึกบุญคุณ พวกกูอุตส่าห์มาทำความสะอาดป่าไม้ให้ ดันมาทำฝนตกใส่พวกกูอีก พวกกูจะกินเหล้ากันโว้ย ถึงแม้ลุงหนุ่มจะพูดไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แต่มันก็น่าแปลกที่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน แต่กลับมีฝนตก เมื่อไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตก ผู้ใหญ่คำจึงพนมมือขึ้นไหว้ด้วยสีหน้าไม่ค่อยจะสู้ดีนัก และสวดอะไรสักอย่างที่ผมฟังไม่รู้เรื่อง แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นการขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา ที่พวกเราทำเสียงดังรบกวนท่านก็ได้ พวกเราจึงยกมือขึ้นไหว้ตาม มีแต่เพียงลุงหนุ่มเท่านั้นที่ไม่ได้ทำ จากนั้นไม่นาน ฝนก็ค่อยๆหยุดลง กลายเป็นตกปรอยๆลงมาอย่างไม่น่าเชื่อ ลุงหนุ่มที่เห็นว่าฝนหยุดแล้ว ก็ดีใจใหญ่ นั่งทรุดตัวลงกินเหล้าต่อ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าวันนี้ให้พอแค่นี้ก่อน เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันได้แล้ว ลุงหนุ่มบ่นออกมาอย่างคนอารมณ์เสีย แล้วแกก็เดินดุ่มๆไปข้างหนองน้ำ เพื่อจะไปเก็บจอบของแก แต่แล้วจู่ๆแกก็พลาดตกลงหนองน้ำไป ทุกๆคนที่เห็น ก็ต่างพากันหัวเราะชอบใจ มีเพียงผมเท่านั้นที่อ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะภาพที่ผมเห็น คือมีมือสีขาวซีดของใครก็ไม่รู้ โผล่ขึ้นมาจากน้ำ แล้วกระชากขาของลุงหนุ่ม จนลุงหนุ่มเสียหลักตกลงน้ำไป จากนั้นผมก็หันไปมองพวกผู้ใหญ่ด้วยความแปลกใจ ที่ทุกคนต่างพากันส่งเสียงเชียร์ ส่วนลุงหนุ่มก็ตะเกียกตะกายว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง แต่เหมือนจะไม่มีใครเห็นผีผู้หญิง ที่เนื้อตัวขาวซีดกำลังเกาะอยู่ที่หลังของลุงหนุ่ม และพยายามใช้มือกดหัวลุงหนุ่มให้จมน้ำ แล้วผมก็บอกพ่อบอกพวกผู้ใหญ่ ว่าลุงหนุ่มกำลังจะจมน้ำ แต่เหมือนพวกเขาจะไม่ได้ยินและไม่มีใครสนใจผมเลย จนผู้ใหญ่บ้านหันมาพูดกับผม เอ็งก็เห็นผีผู้หญิงเหรอไอ้หนู ผมทำหน้าแปลกใจ ที่ผู้ใหญ่คำก็เห็นเหมือนกันกับผม จริงๆที่ผู้ใหญ่คำถามผม ก็เพราะว่าแกเองไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าสิ่งที่แกเห็นนั้นคือความจริงหรือเปล่า เมื่อผมยืนยันว่าผมเห็นผีผู้หญิง กำลังพยายามกดหัวลุงหนุ่มให้จมน้ำจริงๆผู้ใหญ่คำก็รีบวิ่งปรีไปที่หนองน้ำ เพื่อจะไปช่วยลุงหนุ่มทันที และเมื่อพ่อผมเห็นดังนั้น ก็วิ่งตามไปช่วยอีกแรง พวกผู้ใหญ่ จึงช่วยกันฉุดกระชากลากตัวลุงหนุ่ม ขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างทุลักทุเล ลุงหนุ่มนอนกลางแขนกลางขาอย่างไม่ได้สติ แต่ยังมีลมหายใจแผ่วๆอยู่ พวกผู้ใหญ่จึงช่วยกันปั๊มหน้าอกบ้าง กดท้องบ้าง เพื่อช่วยลุงหนุ่ม ตามที่เคยเห็นวิธีช่วยคนจมน้ำในทีวี ส่วนผมได้แต่ยืนดูอยู่ห่างๆอย่างขวัญเสีย พวกผู้ใหญ่ช่วยกันอยู่นาน ในที่สุดลุงหนุ่มก็สำลักน้ำออกมา และได้สติฟื้นขึ้น ทุกๆคนรวมถึงตัวผม รู้สึกโล่งอกทันทีเลยครับ ที่ลุงหนุ่มยังไม่ตาย จากนั้นพวกเราก็เก็บข้าวของ และช่วยกันหามลุงหนุ่มที่นอนหมดเรี่ยวแรงอยู่ ใส่เปลที่ทำจากผ้าเต็นท์แล้วออกมาจากเขื่อน ระหว่างทาง ลุงหนุ่มก็พูดเหมือนคนละเมอ ว่ามันบอกว่ามันจะเอากูไปอยู่ด้วย แกพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแล้วหลับไป พอไปส่งแกถึงบ้านแล้ว ก็ให้เมียแกดูแลต่อ จากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน วันต่อมาในช่วงสายๆ ผู้ใหญ่คำก็ประกาศเสียงตามสาย แจ้งข่าวแก่ชาวบ้าน ว่าลุงหนุ่มที่อยู่ท้ายหมู่บ้านได้เสียชีวิตแล้ว โดยสาเหตุคือไหลตาย ญาติญาติได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัด ค่ำคืนนั้น ผมกับพ่อก็ไปช่วยงานศพที่วัด และผมได้มีโอกาสพูดคุยกับป้าแสงเมียของแกด้วย โดยที่ป้าแสงเล่าให้ฟัง ว่าในคืนที่ลุงหนุ่มเสียชีวิตนั้น ป้าแสงฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เนื้อตัวขาวซีด เธอเดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้าน ในฝันนั้น ป้าแสงก็เดินออกไปดูที่หน้าบ้าน ทันได้เห็นแค่เพียงด้านหลังของเธอเดินหายเข้าไปในความมืด พร้อมกับเงาของผู้ชายที่ป้าแสงเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร จนในเช้าวันรุ่งขึ้น พอป้าแสงไปปลุกลุงหนุ่ม จึงได้รู้ว่าลุงหนุ่มได้นอนไหลตายไปแล้ว พอเล่ามาถึงตรงนี้ ป้าแสงก็บอกว่าอาจเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เธอฝันเห็นเมื่อคืนนั่นแหละครับ มาเอาชีวิตของลุงหนุ่มไป และในอีก2 วันต่อมา ศพของลุงหนุ่มก็ถูกนำไปเผาที่ป่าช้า ตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป สำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่หลับ หรือหลับไม่สนิท ลองให้ G'nite เป็นตัวช่วยส่งเข้านอนในคืนนี้นะครับ และพิเศษ ตอนนี้ G'nite มีเซ็ต Value Pack แบบ 3 ซองในราคา 49 บาท จากปกติ 60 บาท ราคาสุดคุ้มสำหรับคนที่มีปัญหานอนหลับไม่สนิท และต้องทานเป็นประจำ สวัสดีครับ